ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยานะคะ แล้วก็ เอ้ย เดือนกรกฎานะคะ แล้วก็วันนี้ดันเป็นศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ แล้วก็เป็นศุกร์ของแท่งสุดท้ายของมันนะคะ แท่งของมันก็คือมันจะจบในวันนี้ แล้ววีคก็จะจบในวันนี้ด้วย อ่า วันนี้มันต้องเลย มัน มันก็เลยต้องแบบน่าจะมีอะไรหรรษา อ่า ซึ่งศุกร์ปกติเขาก็ ก็ ก็จะหรรษาอยู่แล้วแหละนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบสัปดาห์อื่นๆ คงจะไม่ทำคลิปให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เออ เราได้มาตั้งแต่จันทร์ถึงพฤหัสแล้วใช่ไหม วันศุกร์เราอาจจะเป็นวันพัก เพราะว่าเราอาจจะเจอแท่งซอนทีนได้นะคะ อ่า ซึ่งเราก็ อ่า ตอนสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ทำไปแล้วรอบนึง เพื่อให้ทุกคนแบบพักการเทรดทอง แล้วเราไปหาคู่เงินเทรดกัน เพราะวันศุกร์เนี่ยทองมักจะมีซอนทีนให้เราเสมอ แต่วันนี้ดันเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เป็นทั้งศุกร์ที่จบแท่งมัน แล้วก็เป็นศุกร์ที่จบแท่งวีค อ่า นะคะ แล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำคลิปมาสองวัน เพราะว่าติดภารกิจนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วย แต่สำหรับในห้องส่งสัญญาณเนาะ ก็วาดรูปไปให้นะคะ วาดรูปไปให้ทั้งคู่เงินแล้วก็ทองนะคะ ก็ได้กำไรกันไปนะคะ อ่ะ ใครอยากได้กำไรแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องรอคลิปเนาะ ก็อ่า สามารถเข้ามาในห้อง อ่า ส่งสัญญาณเราได้นะคะ หรือทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้ในห้องส่งสัญญาณที่เราส่งกันไปเนาะ เราได้ จี เจ เนาะ จี เจ อี เจ จี ยู แล้วก็ทองนะคะ อ่ะ แต่ทองเนี่ยไม่ได้ให้สัญญาณยาว เพราะว่า เพราะว่ายังมอง ยังคงมองว่าน้องแค่แบบทำสัญญา ทำ ทำเวฟหนึ่ง จบแล้วหลังจากนั้นเราจะเจอทอง sideway ละ นึกออกไหมคะ อ่า sideway ทำ wave สองนะคะ แต่ว่ามองขึ้นมาตลอดนะ สำหรับทอง ถ้าใครจำได้และใครฟังคลิปอยู่นะคะ ก็คือ อ่า มองทองขึ้นแล้ว bias ไปทางขึ้นมาตลอดแล้วด้วยนะคะ แล้วเราสอยปลายไส้กันมาได้ด้วย ตั้งแต่ก่อนน้อง น้องขึ้นมานะคะ สอยมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังถืออยู่นะทุกคน ยังถืออยู่นะคะ แล้วก็ อ่า ด้วยความที่ติดภารกิจไง ก็เลยแบบไม่ ไม่ได้ดูละเอียดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ดีที่มีออเดอร์ถือยาวมาจากข้างล่างนะคะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ได้บ้างอีกเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้เป็นยังไงบ้าง จะเป็นยังไงนะคะ สำหรับน้องทองนะคะ สังเกตเนาะ น้อง ตอนนี้ใน เอช สี่ นะคะ น้องขึ้นมาสวยงามมากเลยนะคะ ขึ้นมาสวยงามแล้วก็เป็น เป็นเทรนด์สวยด้วย แล้วก็เป็น pattern สวยด้วยนะคะ อ่ะ นะ ทีนี้ด้วย ด้วยวันนี้จะจบ week แล้วก็จะจบ month เราไปดู เราไปดู month กันนิดนึง อ่ะ ว่าตอนนี้ month จะเป็นยังไงนะคะ จำคลิปตอนวันจันทร์ได้ไหมที่บอกว่า เอ้ย week อาทิตย์ เอ้ย month อาทิตย์นี้ month เนี่ยจะจบอาทิตย์นี้ ถ้า month แบบจบแบบ เขาเรียกอะไรจบแบบ อ่า เป็นแดงมาตอนเราตอนวันจันทร์น่ะมันแดงเต็มแท่งมาเนาะเออแล้วมีไส้ขึ้นเริ่มมีไส้แต่วันเนี้ยวันพอวันศุกร์เนี่ยในตอนวันจันทร์น่ะได้บอกไปแล้วว่าถ้าให้ดีนะมันเขาจบแบบแดงมีไส้นะแดงมีไส้ขึ้นไปยาวๆนะจะสวยมากสำหรับขาขึ้นนะคะแล้วจำได้ไหมว่านานมากแล้วในสองประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่บอกว่าทองจะเทคนะทองจะเทคยาวเลยย้ำยาวน้องเลือกลงแหละแต่น้องจะย้ำน้องจะขึ้นกลับไปรับคนแบบแถวๆที่เล็งไว้คือหนึ่ง หนึ่งเก้าเลยนะประมาณหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะคะแต่ก่อนจะถึงหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเราเล็งหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าห้ากันก่อนหนึ่งแปดเก้าศูนย์กันแถวนั้นก่อนนะคะอ่ะทีนี้หวังว่าวันนี้นะคะให้ทองจบแบบนี้นะให้ทองจบแบบจีแดงนะจีแดงมีไส้ถ้าให้ดีนะเนื้อเทียนน้อยๆอ่ะจะสวยมากนะคะเนื้อเทียนเนื้อเทียนน้อยๆอ่ะแสดงถึงแรงขา sell ลดลงในในมันนึกออกปะคะแต่ว่ามีแรงการมีไส้คือมีแรงฝั่ง buy buy สวนขึ้นไป get ไหมนะคะอ่ะทีนี้ มาดูกันต่อ ไปดู week กันทีนี้ week เห็นไหมคะ week เนี่ยเขาเริ่มขึ้นมาเขาลงมาสวยเลยเห็นไหมคะเขาเริ่มขึ้นมาสอง week แล้วแล้ว week นี้เหมือนส่งต่อนึกออกปะคะเป็นจีแล้วก็แท่งถ้า week แท่งนี้จบ firm ได้นะจะสวยมาก การจบ firm ได้ก็คือจบเขียวเต็มแท่งแบบนี้แหละเนื้อเทียนแบบพอ firm ตรงเนี้ยนึกออกปะคะอยู่ที่ว่า week นี้เขาจะจบ firm แบบไหนอ่าเราเอาปลายไส้ถูกไหมคะอันนี้โดยประมาณเนาะ นะคะโดยประมาณเนาะ week อ่ะตอนนี้เขาจบ firm เขา firm ไปแล้วร้อยหนึ่งถ้าเขาสามารถขึ้นไปได้อีกเขา firm สองร้อยที่ตรงนี้ประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ก็จบตรงนี้นะเขาจบแล้วเต็มแท่งนะเขาจะ firm ตรงที่สองร้อยการ firm สองร้อยคือแท่งต่อไปจะสามร้อยเลย get ไหมมันจะส่งผลแบบส่งต่อไปเรื่อยๆใน time frame เล็กนึกออกปะคะแต่ตอนนี้น้อง confirm มาแล้วในใน week เนี่ยหนึ่งถ้าเขาจบเต็มแบบเนี้ย ไม่ถึงสองร้อยก็ได้แต่ firm firm ร้อยกว่านึกออกปะคะแสดงเป็นการ confirm ว่าขึ้นสัปดาห์หน้าต้นต้นต้นสัปดาห์หน้าเขาอาจจะย่อลงมานิดนึงแล้วส่งต่อ get ปะอ่ะนะคะทีนี้ตอนนี้น้องมาอยู่ในโซนนี้ในโซนที่เป็นแนวแนวต้านเดิมก่อนหน้านี้ตรงนี้เขาเป็นรับที่ดีเลยทีนี้พอตอนนี้เขากลับขากลับเขาเป็นต้านละทีนี้ต้านตรงนี้น้องจะฝ่าได้ไหมต้องไปดูย่อยอ่ะ ไปดูใน time frame ย่อยอีกทีว่าน้องสามารถฝ่าได้ไหมนะคะทีนี้มาดู day ค่ะ day ของเรานะคะ day ของเราเห็นไหมน้องขึ้นมาสามแท่งติดละ สามแท่งติดแล้วเนาะถ้าแท่งนี้จบหด วันนี้นะเป็นหดให้นะคะ อาทิตย์หน้าจะลงก่อนลงก่อนแล้วค่อยขึ้นเหมือนลงกลับมารับคนโซนเนี้ยนึกออกปะคะแล้วค่อยขึ้นต่อนะคะทีนี้อยู่ที่ว่าวันนี้น้องจะส่งได้ไปแค่ไหนทีนี้โซนนี้ตีเส้นไว้ให้แล้วประมาณหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ตรงนี้นะคะเป็นแนวแนวแนวรับเดิมตอนนี้เขาเป็นต้านแล้วนี่อยู่ที่ว่าเขาจะฝ่าได้ไหมแต่ตรงเนี้ยดันมีดันมีข้อต่ออยู่นิดนึงอ่ะไปดูใน เอช สี่ เราจะเห็น เห็นไหมนี่เป็นข้อต่อใน เอช สี่ เป็นข้อต่อใน เอช สี่ ก็คือเป็นเป็นเป็นขั้นเทรนนิดนึงใน เอช สี่ นะคะ ทีนี้ก่อนจะไปดูว่าขั้นเทรนตัวนี้มันจะมีผลไหมนะคะ มันจะแบบรับอยู่ไหมเนาะ เรามาดู detail กันก่อนว่าน้องส่งไปครบหรือยังนะคะ อ่ะ ตรงนี้เหมือนเป็น Head and Shoulder ถูกไหมคะ หนึ่งตัวเนาะ อ่ะ เขาย่อลงมาตรงนี้ เอารวมระยะย่อด้วยนะ เนี่ยส่งขึ้นไป เขาส่งครบร้อยละ นึกออกไหมคะ เขาส่งครบร้อยแล้ว แต่ถ้าเอาแบบขี้เหนียวขี้เหนียวเลยนะ เนี่ย เนี่ย ยังไม่ครบ คือถึงนี่ ทีนี้มันมีโอกาสว่าวันนี้จะถึงนี่ไหม อยู่ที่ว่าวันนี้แหละ ว่าจะถึงข้างบนนี้ไหมอาตีเส้นรอไว้ให้แล้วกันนะ ข้างล่างนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ยืมขึ้นไปก่อนนะคะ อ่ะ แปดหกแปดห้า นะคะ ทีนี้น้องจะไปถึงตรงนี้ได้ไหม ในวันนี้ มีข่าวอะไรไหม ศุกร์นี้ไม่มีนะคะ ไม่มีข่าวอะไรสำหรับศุกร์นี้เนาะ อ่า ไม่มีข่าวอะไรน่าสนใจ แต่มันเป็นแท่งจบมันไง จบมัน มันคงไม่จบแบบง่ายๆ สวยๆ ไม่มีอะไรอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนนะคะ อ่า ทีนี้ เอช สี่ เราตีไว้แล้วว่าน้องอาจจะถึงนี่เนาะ อาจจะถึงนี่นะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดหก โซน แปดหกแปดห้า ทีนี้ตอนนี้น้องย่อลงมา ดูตรงนี้นะคะ อ่ะ ดูว่าระยะเขาส่งไปเป็นครบหรือยัง อ่ะ ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะ ส่งไปครบแล้ว ครบแล้วแล้วแถมไปแล้วด้วย อ่ะ นะคะ จบไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดู เอช หนึ่ง กัน ดู เอช หนึ่ง กันว่ามีอะไรให้เราเห็นบ้างนะคะ ใน เอช หนึ่ง ตอนนี้ ถ้าดูเนื้อของอิมนะ ขยาย ค่อยๆหดลง หดลง แล้วก็หดลงนะคะ ถ้า ถ้านะคะ โดยส่วนตัวเนาะ โดยส่วนตัวนะคะ ถ้ามอง มองลงไหมตอนนี้ถามมา คือวันศุกร์พอดีมันเป็นวันสวนด้วยไงทุกคน มันเป็นวันสวนทีนี้ คำว่าสวนก็คือถ้าเขาขึ้นมา ถ้าเขาขึ้นมาใน ในเกาะ ในวันพุธพฤหัส เขาขึ้นมาวันศุกร์จะเป็นวันที่เราสวน แต่มันจะมีเวลาในการสวนอยู่ค่ะ อันนี้เราจะตามเทรนไปก่อน ตามเทรนไปก่อน ทีนี้เรา เราจะสวนก็ต่อเมื่อ นี่ เขามีขั้นเทรนรอให้เราแล้วเห็นปะคะ ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งขั้น ตรงนี้ก็หนึ่งขั้น ตรงนี้ก็หนึ่งขั้น ทีนี้ ตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสาม บ่ายสามเพิ่งเปลี่ยนแท่งมา ถ้า เอช หนึ่ง แท่งนี้นะ เขามาคลุม จบแล้วคลุมขั้นเทรนนี้ได้ เราเอาร้อยส่งร้อยมาถึงนี่กัน แต่ถ้าเขาคลุมไม่ได้ บายตามไปก่อน เข้าใจไหมคะ ทีนี้ถ้าเขาคลุมได้ส่งระยะ แล้วคลุมได้มาถึงตรงนี้ต่อ เราก็เอาระยะร้อยส่งร้อยมาต่ออีก นึกออกปะคะ ทีนี้จะเล่น จะเล่น เล่นขาบายปลอดภัยกว่า เพราะมันเป็นตามเทรนละ เพราะว่าเขาไป ไป เขาเป็นเทรนขาขึ้นมาแล้ว แล้ว แล้วแต่ตอนนี้กำลังมองว่าวัน วันนี้เป็นวันศุกร์นะ แล้วก็เป็นวันสวนด้วยนะคะ เป็นวันสวน ทีนี้แล้วน้องอยู่ตรงแนว แนวต้าน แนวต้านของ day แล้วก็ week ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่น้องจะย่อลงในวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวย่อลงในวันนี้นะคะ ทีนี้เราก็แค่มาดูว่าถ้าขา sell ขา sell จะเล่นก็คือคลุม นี่เขามีขั้นเทรนรอให้แล้ว ถ้าคลุมได้ เราก็รอเขากลับไปย้ำแล้วก็ส่งมาต่อร้อยส่งร้อยถ้าส่งมาร้อยปุ๊บแล้วเขาคลุมตรงนี้ได้อีกเราก็เอาระยะร้อยส่งร้อยลงมาอีกนึกออกปะคะประมาณนี้สำหรับทิศทางการเล่นวันนี้แต่ถ้าน้องคลุมไม่ได้ตามเทรนด์ยังปลอดภัยกว่าประมาณนี้ค่ะทุกคนไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้าสดใสนะคะสำหรับวันศุกร์นะคะโอเคประมาณนี้ค่ะบ๊ายบาย